มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สะพัดทักษิณเลื่อนกลับไทยแล้ว เผยสาเหตุไม่กลับวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ก่อนหน้านี้นะคะ นายทักษิณชินวัตรประกาศจะกลับไทยวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ล่าสุดเลยค่ะ มีรายงานสะพัดทักษิณเลื่อนกลับไทย รอตั้งหลักจัดตั้งรัฐบาลใหม่ 3 สิงหาคม มีการรายงานข่าวระบุว่าทักษิณชินวัตรอดีตนายก เลื่อนกำหนดการเดินทางกลับประเทศไทย จากเดิมระบุวันที่ 10 สิงหาคม 2566 โดยจะรอหลังเสร็จสิ้นการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้เรียบร้อย ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่าประเด็นที่ทำให้เลื่อนมาจากการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป๋าเต็ดทำเพลย์ลิสต์ใหม่ มันจบแล้วครับนาย หลังเพื่อไทยเทก้าวไกล หลังจากที่พรรคเพื่อไทยแถลงยกเลิก MOU 8 พรรคร่วม แล้วจะไปจัดตั้งรัฐบาลเอง กระแสในโซเชียลยังคงคุกรุ่น ล่าสุดนะคะ ป๋าเต็ด ยุทธนาบุญอ้อม เจ้าพ่อเทศกาลดนตรีของไทย โพสต์เพลย์ลิสต์เพลงชื่อ มันจบแล้วครับนาย โดยการรวบรวมเพลงที่มีความหมายจุกๆ แทนความในใจช่วงนี้ ชาวเน็ตแห่ขอเพลงกันเพียบเลยค่ะ โดยป๋าเต็ดนะคะ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook มีเนื้อหาทำเพลย์ลิสต์ชื่อมันจบแล้วครับนาย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ